คำคมโดนๆ แบบฮาฮาไม่ต้องชอบอะไรเหมือนเราก็ได้ ขอแค่ชอบเราก็พอ โตมาถึงได้รู้ว่าโลกไม่ได้สวยเหมือนเราเลย เราสวยกว่า ถ้าที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของเรา เราก็จะไม่มีโฉนด เขามันทรงดี ส่วนเราอะทรงตัวได้ก็บุญละ เวรกรรมของเธอที่ได้เจอคนน่ารักแบบเรา ชีวิตไม่เคยเป็นภาระใคร นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งตลอดขอตลอด เหงานิดหน่อย แต่ก็กินข้าวอร่อยเหมือนเดิม เป็นคนตลก แต่ไม่ตลอด เป็นคนน่ากอด อันนี้ไม่ตลก วันนี้ไม่เห็นค่า วันหน้าก็ได้ เราว่างทุกวันแหละ ยุคนี้พรหมลิขิตก็สู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอก เชื่อสิ สิ่งเล็กๆ ที่เขาเรียกว่ารัก แต่ถ้าสิ่งลับๆ เขาเรียกว่าชู้ ถึงอะไรจะไม่ดี แต่ปากดีอะที่หนึ่งนะ เป็นคนไม่อ้อนใคร เพราะส่วนใหญ่อ้อนบาทา <laughs> คนที่คิดไปไกล สุดท้ายก็ต้องเติมน้ำมัน ฮือฮือ นึกว่าอยู่กลุ่มเสี่ยง ที่ไหนได้อยู่กลุ่มโสด ถึงใจจะไม่แข็งพอ แต่เราก็มีบ่าไหล่คอที่แข็งมาก เพื่อนตายหาไม่ยาก ไม่มีที่บ้านก็ที่วัด ในวันที่ไม่มีคนเคียงข้าง เราก็ยังมีเหนียงที่อยู่ข้างคอ ฉันไม่ต้องการไปสวรรค์ เพราะบนนั้นไม่มีเพื่อนฉันสักคน สุดท้ายแล้วเราก็ต้องการใครสักคน ถึงแม้ว่าในใจเราจะต้องการเป็นสิบก็ตาม <laughs> เป็นของตายไม่ได้หรอก เป็นได้แต่ของแซ่บ เธอบอกเขาแสนดี โทษที ฉันน่ะแสนแสบ พร้อมที่จะหยุดเสมอ ถ้าเจอไฟแดง อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ เป็นควายก็ดีนะ ชีวิตนี้จะได้ไม่เหงา เพราะมีเขาตลอดเวลา